สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เรียกว่าตอนนี้น้องลิซ่านั้นจำอ้าวไปที่สนามบิน ไอ ซี เอ็น กันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ แล้วก็รีบขึ้นเครื่องบินไปลอนดอนกันแล้ว เพราะว่าต้องเตรียมตัวขึ้นเวทีอะไรเอ่ย ให้ทาย หนึ่ง สอง สาม บี เอส ที Hyde Park ในวันอาทิตย์นี้นั่นเองนะครับ ซึ่งต้องบอกว่า โอ้โห ตื่นเต้นกันมาก ๆ ทีเดียวไม่รู้ว่ารีบไปซ้อมหรือยังไงนะครับ แต่รอบนี้ไม่มีข่าวหลุดออกมาเลยว่าสาวๆ ไปปิดเวทีหรือไปซ้อมอะไรก่อน ซึ่งถ้าให้แอดเดานะน่าจะมีการใช้การซ้อมหรือการแสดงโชว์ที่โคเชล่านี่แหละ มาแสดงบนเวที Hyde Park กันไปเลยนะครับ เพราะอันนั้นก็สมบูรณ์แบบแล้วก็ perfect กันแล้วนะครับ หรืออาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก่อนยังไง ก็เดี๋ยวมารอติดตามข่าวกันอย่างแน่นอน เดี๋ยวแอดจะไปคาบข่าวมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนเลยจ้า แต่ก่อนจะไปจะพูดเรื่องอื่นยังไงกันต่อนะครับ ขอนิยามลุคนี้ของน้องลิซ่าว่าลุคนักเรียนไปโรงเรียนสายแล้วจ้าเพราะต้องวิ่งจ้ำอ้าวขึ้นไปแล้ว ถ้าทางวันนี้น่าจะมาแบบกระทันหันมากๆ แล้วก็ต้องรีบขึ้นเครื่องอาจจะเป็นแบบรีบแล้วว่าต้องวิ่งวิ่งทั้งทางเลยไม่มีจุดไหนที่น้องลิซ่าเดินเลยเห็นป่ะมีแต่จุดจ้ำอ้าวนะจ๊ะต้องบอกว่าน่ารักน่าเอ็นดูมากๆลูกสาวของเราลุคสนามบินวันนี้นั้นก็ยังเป็นลุคได้ง่ายสบายๆแต่ก็เท่ออร่ากระจุยกระจายซุปตาระดับโลกของเราอยู่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นหมวก famous actor กันอีกแล้วจ้าเตรียมตัวเดบิวต์เป็นนักแสดงกันแล้วจริงๆใช่ไหมเพราะว่าใส่หมวกใบนี้เนี่ยบ่อยขึ้นเรื่อยๆกันเลยทีเดียวนะจ๊ะแล้วก็เสื้อฮู้ดสีขาวสุดน่ารักของเรา แล้วก็ตามด้วยรองเท้าสีเหลือง ซึ่งเป็นสีที่น้องลิซ่าชอบกางเกงยีนขายาวเสริมความแบบว่าปิดคงปิดขาเล็กน้อยเมื่อวานนี้เปิดหลังไปแล้ววันนี้ปิดทั้งตัวแทบจะมองไม่เห็นกันแล้วนะ นี่ถ้าเกิดปิดตาอีกทีนึงก็คือไม่เห็นอะไรแล้วจ้าเห็นแต่ผมที่ต่อมายาวอีกแล้วเป็น hairpiece นั่นเองนะเพื่อนๆนะ แล้วเขาก็มีคนบอกว่ารองเท้าเนี่ยจะเป็นของยี่ห้อ Audrey Sneakers Woman นะครับ Two Tone Medalist Sole Sneakers in Leather Color White and Yellow นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ขอให้น้องลิซ่าของเรานะครับ safe flight เดินทางให้ปลอดภัยนอนค้างบนเครื่องบินไปนะครับ แล้วก็ไปนอนต่อที่โรงแรมที่ลอนดอนพักผ่อนกันยาวๆนะครับ ช่วงนี้ก็น่าจะได้พักผ่อนมากขึ้น แต่ว่าแอดเชื่อว่าไปถึงลอนดอนเที่ยวอีกแน่ๆจ้าสาวนักเที่ยวของเรานะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าไปที่ไหนก็เคยอยู่เฉยไหมไม่เคยนะน้องลิซ่าต้องไปเที่ยวไปกินไปเดินใช้ชีวิตให้เต็มที่นะครับตามภาษาคนที่แบบยังสาวยังสวยยังมีแรงอยู่นั่นเองจ้าเออเรียกว่าใช้ชีวิตได้คุ้มค่ามากๆนะเพื่อนๆนะ ส่วนอีกข่าวนึงนะครับเป็นข่าวจาก Bulgari เมื่อคืนนี้ที่คุณพ่อบาวินของเรานั้นมาลงภาพเพิ่มเติม เป็นหุ่นรูปปั้นงูในงานที่น่ารักมากๆเลยต้องบอกว่า Serpenti เนี่ยก็หมายถึงว่าเครื่องประดับที่แบบออกแบบโดยใช้แรงบันดาลใจมาจากงงจากงูอะไรบางอย่างน้องลิซ่าก็เลย ถ่ายกับนางพญางูไปเลยจ้าอ่าหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะสวยงามน่ารักกันมากๆเลยทีเดียวนะเพื่อนๆนะส่วนอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่สำคัญมากๆที่เป็นจังหวะที่น้องลิซ่าเนี่ยเมาส์มอยกับใครบางคนในงาน ซึ่งตรงนี้เนี่ยพ่อบาร์บินของเราก็เป็นคนโพสต์อีกนะครับเขาบอกว่าน้องลิซ่าเนี่ยคุยอยู่กับโบยองซองนั่นเองจ้าเป็น ex fashion director นะครับหรือผู้ช่วย director ด้านงานแฟชั่นนั่นเองพวกเขาเนี่ยน่ารักคุยกันเป็นกันเองมากๆ สังเกตไหมไม่ว่าน้องลิซ่าจะไปงานไหนไปคุยกับใครไปเจอใครก็ตามจะเป็น ซี อี โอ หรือเป็นคนใหญ่คนโตแค่ไหนน้องลิซ่าสามารถทำให้เป็นเพื่อนได้หมดเลยจ้ามีพลังในการฉันแตะตัวเธอฉันคุยกับเธอฉันเป็นกันเองได้แล้ว แต่น้องลิซ่าก็มีกาลเทศะนะคนนี้เขาเป็นผู้ยงผู้ใหญ่เออน้องก็มีการก้มตรงก้มตัวมีมีความอ่อนน้อมถ่อมตนตลอดเวลานั่นเองนะจ๊ะพกความเป็นไทยไปทุกที่จริงๆเพื่อนนะคนอะไรน่ารักไม่ไหวแล้วนะจ๊ะเออก็สำหรับตอนเช้าวันนี้นะครับก็มาฝากกันประมาณนี้พอหอมปากหอมคอก่อน ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็แอดจะมาฝากเพิ่มเติมกันอย่างแน่นอนเลยเลยครับสำหรับคลิปนี้ขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับจุ๊บ
나 짱 짜서 미쳐. 근데 우리 우리 맨날 막 아, 이러고 만나거든. 막 머리 막 산발해가지고. 갑자기 갑자기. 너무 누구세요? 막 누구세요?